สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีการปรากฏตัวของจอห์นซีนาการชิงแชมป์แท็กทีมหญิง แล้วก็การประกาศ War Game นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย Triple H ท่ามกลางเสียงเชียร์คนมากมาย Triple H บอกว่า นี่มันไม่เคยเก่าเลย พวกเราอยู่ในยุคสมัยที่มหัศจรรย์จริงๆใช่ไหม ยุคที่พวกเราทุกคนเนี่ยรวมตัวกันได้ในค่ำคืนแบบนี้ แต่เราก็อยู่ในยุคที่ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นพ้องต้องกันสักเท่าไหร่ ทุกคนมีความคิดเห็น โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเข้ามาในธุรกิจนี้ ดูเหมือนว่าทุกคนจะมีความเห็นไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ คนในวงการ สื่อ หรือคนทำงานเบื้องหลัง ทุกคนต่างมีความเห็นว่าใครคือที่สุดตลอดกาล สิ่งที่สำคัญคือคุณสามารถวัดได้จากหลายมุม ตั้งแต่ฝีมือบนเวที เสน่ห์ ความสามารถในการพูด ความสามารถด้าน พี อาร์ ความสามารถในการดึงดูดคนดู ทุกหมวดมันมีได้ไม่รู้จบ แต่ความจริงคือทั้งหมดนั้นเป็นแค่ความเห็นส่วนตัว ผมมีมุมมองพิเศษที่จะมองในทุกๆด้าน ทั้งในฐานะของแฟนมวยปล้ำ ในฐานะของนักมวยปล้ำ ในฐานะนักธุรกิจ ในฐานะโปรโมเตอร์ ผมเห็นทั้งหลายด้านของสิ่งที่ทำให้คนถูกยกให้เป็นสุดยอด และผมคิดว่าคืนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคืนนั้น ที่ทุกคนในฮอลล์อาจจะเห็นพ้องต้องกันเรื่องหนึ่ง เพราะเมื่อผมแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่และมองจากทุกมุมในแบบที่เป็นกลางที่สุด มีเพียงคนเดียวที่อยู่บนจุดสูงสุดคนนั้น คนที่สามารถขายตั๋วได้ คนที่ทุ่มเทให้กับวงการนี้มาตลอด ยี่สิบ ปี คนที่โคตรโหดบนไมค์และทำลายใครก็ได้ คนที่ทำได้ทุกอย่างด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า คนที่ทำทั้งหมดเพราะรักธุรกิจนี้มากกว่าใครบนโลก และเขาแค่อยากเห็นว่ามันยิ่งใหญ่ขึ้น เป็นความบันเทิงที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เมื่อมองอย่างเป็นกลางสำหรับผม คนคนนั้นเนี่ยไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่วงการนี้เคยมีสำหรับผมที่เป็นกลางเขาคือสุดยอดตลอดกาล และเป็นเกียรติของผมที่จะเชิญเขามาบนเวทีคืนนี้สำหรับทุกคนได้เวลาลุกขึ้นยืนต้อนรับฮีโร่บ้านเกิดของพวกคุณเพียงคนเดียว คนที่เป็นที่สุดตลอดกาล จอห์นซีนา จอห์นซีนาเปิดตัวมานะครับ จอห์นซีนาบอกว่านี่มันคือการแนะนำที่สุดยอดมากจริงๆ คืนนี้เป็นคืนที่มหัศจรรย์นับตั้งแต่ผมประกาศเลิกปล้ำ คนถามผมเยอะมากว่าผมอยากสู้กับใครเป็นคนสุดท้าย แต่คำถามที่ผมอยากได้ยินมากกว่าจริงๆ ก็คือผมอยากทำอะไรมากกว่า เป้าหมายของผมคือทิ้งสิ่งที่ดีกว่าไว้เมื่อตอนที่ผมมาที่นี่ และพยายามตอบแทนโอกาสทั้งหมดที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยมอบให้ผม และแฟนๆที่อดทนกับผมมาตลอดหลายปี ผมตื่นเต้นมากสำหรับค่ำคืนนี้ เพราะ The Time is Now Tournament นักสู้จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะโชว์ทักษะคว้าโอกาสที่จะได้เป็นคนที่มีโอกาสบอกว่าพวกเขาจะเกษียณจอห์นซีนา พวกเขาต้องสู้ให้สุดตัว เพราะผมเองก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอน ผมอยากประกาศสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆ ในการสู้ครั้งสุดท้ายของผมวันที่ สิบสาม ธันวา Saturday Night Main Event ที่วอชิงตัน ดี ซี คืนแห่งการจบบทสรุป แต่ก็เป็นคืนแห่งโอกาส ใช่ครับ มันจะเป็นการขึ้นเวทีครั้งสุดท้ายของผม แต่มันก็เป็นโอกาสให้คนอื่นได้เฉิดฉาย แสดงศักยภาพ ซึ่งจะมีโชว์จากนักมวยปล้ำหลักผสมกับดาวรุ่งจาก เอ็น เอ็กซ์ ที ที่เป็นอนาคตของวงการ ผมบอกได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณ และผมยังขออีกข้อหนึ่งที่ดูเห็นแก่ตัวหน่อย ผมอยากมาที่บอสตันเป็นครั้งสุดท้าย ผมไม่ได้จองวันที่หรือเมืองที่ผมอยากจะไป แต่ผมอยากมาที่นี่ด้วยตัวเอง เห็นป้ายที่เพดานรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ในอาคารนี้ ถูกล้อมรอบด้วยเพื่อน ครอบครัว และคนที่ผมรัก เต็มไปด้วยความสุข และยืนอยู่บนเวทีนี้ว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทั้งหมด โดมินิก มิสเตริโอเปิดตัวออกมานะครับ ฮอนดอมบอกว่า ฮันเตอร์ ฉันอยากรู้ว่าว่าแกจะทำยังไง กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้ว ฉันคือ Triple A Mega Champion นะเว้ย และเป็นแชมป์ Intercontinental ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล การฉลองของฉันเนี่ยจะถูกคนจังไรมาขัดจังหวะไม่ได้ และฉันไม่โอเคกับเรื่องนั้น ฉันไม่สนว่าแกจะมีอะไรให้ทำที่นี่ มันไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับฉันอีกแล้ว จอห์นซีนาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อน ใจเย็นๆ เรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า ขอต้อนรับโดมินิก มิสเตริโอสู่บอสตัน โดมินิกบอกว่า มันไม่เกี่ยวกับแกหรือบอสตันเว้ย แกกลับไปยืนที่มุม ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจัดการกัน แล้วค่อยอ้าปากพูดเมื่อฉันอนุญาต ไม่งั้นเนี่ย ฉันจะทำให้แกเงียบปากเอง จอห์นซีนาบอกว่า พูดดูเจ๋งนะ แต่ฉันคิดว่าท่ามกลางความโกรธและอีโก้ของนาย นายลืมไปว่านายกำลังคุยกับใคร ฉันคือจอห์นซีนาและที่นี่คือบอสตัน คืนอื่นเนี่ยฉันคงให้โอกาสนายได้ แต่คืนนี้มันไม่ใช่โอกาสของนาย คืนนี้ฉันคือคนที่ไร้พ่าย แชมป์เลือกคำพูดของนายให้ดี ถ้าคำต่อไปของนายคืออยากมีเรื่องกับฉัน ฉันสัญญาว่าคืนนี้เนี่ยนายจะแพ้ ผิดที่ ผิดเวลา ผิดคน แต่ฉันจะทำสิ่งหนึ่งให้ด้วยความเคารพที่มีต่อพ่อของนาย หันหลังแล้วไสหัวไปซะ โดมินิกบอกว่า จริงเหรอจอห์น แกจะต้องใช้มากกว่ามายากลละมั้งถึงจะแตะต้องฉันได้ เพราะฉันนี่ยังไม่ถึงจุดพีคของฉันด้วยซ้ำ ฉันดีกว่าแกที่เคยเป็นในยุคของแกด้วยซ้ำ ที่ไหน เมื่อไหร่ ยุคไหน ฉันก็กระทืบแกได้ทั้งนั้น ทริปเปิลเอชบอกว่า ขอฉันพูดซะหน่อย ดอม นายพูดว่าที่ไหน เมื่อไหร่ ยุคไหนก็ได้เหรอ พอมาคิดดูแล้ว นี่คือยุคที่ดี สถานที่ที่ดี เวลาที่ดี พองั้นโดมินิก นายจะต้องป้องกันแชมป์อินเตอร์ของนาย คืนนี้ ที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย และคนที่นายจะต้องป้องกันแชมป์ด้วยก็คือ จอห์นซีนา เอากรรมการออกมาแล้วเริ่มกันเลย ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล จอห์นซีนาเจอกับโดมินิก มิสเตริโอ ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือด้วยสภาพของจอห์นซีนาแหละ ตัวแมตช์มันก็เลยมีแต่ช่วงนอนตลอดทั้งแมตช์ ช่วงแรกจนถึงช่วงกลางเนี่ยมันมีแต่คอนดอมเดินเบ่งกล้ามไปมานะครับ พอมาในช่วงท้ายก็มีคอนดอมที่พยายามใส่กลอุบายอะไรแบบนั้น ส่วนในด้านของซีน่าเนี่ยก็ลุกขึ้นมารอสวนนิดๆหน่อยๆจนถึงตอนจบนะครับ ตอนจบเนี่ยจอห์นซีน่าใส่ เอ เอ กดนับสามเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ สอง ครับ The Last Time Is Now Tournament Damian Priest เจอกับ Rusev ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์มันค่อนข้างที่จะดูเบาบางซะเหลือเกินอ่ะทุกคน คือแต่ละช่วงของแมตช์เนี่ยแม้มันจะเน้นไปที่การชกต่อยนะครับ แต่ว่าทุกๆดอกที่ต่อยกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบา มันไม่ได้เน้นเรื่องความหนักหน่วงนะครับ การปล้ำมันก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร แม้กระทั่งช่วงท่าไม้ตายของเราเนี่ยเรายังไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันแรงขนาดนั้นทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับ ตอนจบรูเซฟใส่ Machka Kick กดนับ สาม เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่ เอ เจ Styles กับ Dragon Lee เอ เจ บอกว่า เฮ้ย พวกเราเป็นแชมป์ tag team นะเว้ย พวกเรายังอยากทำให้มันดี หาคู่ต่อสู้ให้พวกเราหน่อย พวกเราเนี่ยอยากเป็นแชมป์ที่แตกต่าง เพราะงั้นถ้านายหาคู่ต่อสู้ให้พวกเรา พวกเราก็พร้อมที่จะสู้ อดัมเพียสบอกว่าได้เลย ฉันจะหาคู่ต่อสู้ให้กับพวกนายแน่นอน แต่ก่อนหน้านั้น พวกนายมีชื่อทีมหรือยัง ไม่เอาชื่อยาวๆไร้สาระนะ ไปหาชื่อมาก่อน หลังจากนั้นแม็กซี่ดูปีก็เข้ามาในฉากนะครับ แม็กซี่บอกว่า อดัม ฉันคิดว่าฉันฝึกจนพร้อมแล้ว เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยส่งเบกกี้มาให้ฉัน อดัมเพียสบอกว่าได้เลย งั้นเอางี้เป็นไง สัปดาห์หน้าแม็กซี่ดูปลีกับเบกกี้ลินช์เพื่อแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล อดัมเพียสเดินออกไปนะครับ หลังจากนั้นเบกกี้ก็เข้ามาตบสั่งสอนแม็กซี่ดูปลี ตัดภาพมาที่ ซี เอ็ม Punk เปิดตัวออกมานะครับ ซี เอ็ม Punk บอกว่า ตอนนี้เนี่ยฉันโมโหมากๆ และฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนออกมาขัดจังหวะ ฉันจะเป็นคนเรียกพวกมันออกมาเดี๋ยวนี้ ที่นี่ และใช่ฉันไม่ได้ใส่ชุดปล้ำ เพราะฉันไม่ได้มาเพื่อที่จะปล้ำ ฉันอยู่ในบอสตัน และถ้ามันจะมีเรื่องจริงๆ ฉันจะสู้กับใครก็ได้บนถนนเลย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันโดนเล่นงานด้วยสนับมือจากไอ้ขยะเปียกที่ชื่อว่าโลแกนพอล ฉันรู้อยู่แล้วว่าโลแกนพอลเนี่ยมันเป็นขยะ แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นขยะที่เปียกขนาดนี้ ฉันจะไม่สู้กับแกเพื่อตำแหน่งแชมป์ ไม่ใช่เพื่อต่างหูทองคำของฉัน แต่ฉันจะกระทืบแกด้วยตัวฉันเอง แกอาจจะมองเข็มขัดของฉัน แต่ฉันจะเอาส้นตีนเนี่ยบีบคอแกไว้ และแกจะได้เจอการลงโทษที่สมควรได้รับ โลแกนพอลเปิดตัวมานะครับ โลแกนพอลบอกว่า เฮ้ย ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นน่ะ โกรธที่ฉันฉลาดกว่าแกเหรอ เพื่อนไม่ใช่แค่แกหรอก ฉันฉลาดกว่าทุกคนในที่นี้ ฉันคือโลแกนพอล ฉันเคยโดนหมัดจากนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่างฟลอยด์เมเวเทอร์ แล้วรู้ไหม มันยังไม่เจ็บเท่าตอนโดนบรอนสันรีดใส่สึนามิเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลย แล้วแกได้ยินพอลเฮแมนพูด ตั้งแต่พวกเขาเล่นงานเซตเดดเวทโรลลินเนี่ย ถ้าแกไม่เข้าร่วม แกก็จะโดนกระทืบทุกสัปดาห์ ฉันคิดว่าฉันรู้อะไรมาหมดแล้ว แต่หลังจากโดนสึนามิครั้งนั้น ตาของฉันก็เบิกกว้าง เข้าสู่วิสัยทัศน์อันใหม่ เดอะวิชั่นเปิดตัวออกมานะครับ พอลเฮแมนบอกว่า แกคือคนที่น่ารังเกียจที่สุด เท่าที่ฉันเคยเจอมาในชีวิต แกไม่มีเพื่อน ไม่มีใครอยากคบแก และไม่ใช่เพราะพวกเขาทรยศแก แต่เป็นเพราะแกทรยศเพื่อนของแกเอง ฉันรู้ดีที่สุด เพราะฉันคือเพื่อนสนิทเก่าของแก แกมันไอสารเลวที่น่าสมเพชที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา และแกไม่มีวันจะน่ารักขึ้นได้ เว้นแต่ว่าแกจะชื่อ เอ เจ ลี เซียมพังบอกว่าถ้าเมียฉัน เอ เจ ลีอยู่ที่นี่ตอนนี้ เธอคงลากพวกแกทั้งสี่ให้จมกองเลือดไปแล้ว แต่พอเธอไม่อยู่ที่นี่ งั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของฉันนี่แหละ มาสิพวก ฉันจะสู้กับพวกแกเอง เดอะวิชั่นล้อมวงเตรียมตัวจะเล่นงานเซียมพังนะครับ เจอูโซโคดี้โรสเนี่ยเปิดตัวออกมาช่วยกระทืบเดอะวิชั่นจนแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาคู่ สาม ครับ ชิงแชมป์ World Women Champion สเตฟานีวาแคร์เจอกับราคิลโรดิเกส ตัวแมตช์โอเคนะครับแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนักในแมตช์นี้ แต่มันโชว์จุดเด่นของราเคลได้ดีนะครับมันเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความทรงพลังการยกการแบกการทุ่ม ทุกอย่างเนี่ยมันทำออกมาได้อย่างชัดเจนและอยู่ในจังหวะที่ดี แม้ตัวแมตช์เนี่ยมันจะไม่ได้มีช่วงลุ้นหรือว่าจังหวะตื่นเต้นมากมายนัก แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่แย่นะครับตอนจบสเตฟานีวาแคร์ใส่ corkscrew moonsault กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับนิกกี้เบลล่าเอาเข็มขัดฟาดสเตฟานีไป ตัดภาพมาที่ ซี เอ็ม พังโคดี้โรสเจอูโซเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ ซี เอ็ม พังบอกว่าตอนนี้ฉันมีทีมของฉันแล้ว นายแค่ไปบอกพอลเฮแมนว่าฉันจะกระทืบพวกมันใน War Game อดัมเพียสบอกว่าเตรียมตัวสำหรับสงคราม ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ The Last Time is Now Tournament เชมัสเจอกับชินสเกะนากามูระ ตัวแมตช์โอเคนะครับ น่าเสียดายที่มันไม่ได้อัดกันหนักสักเท่าไหร่ทุกคน มันมีช่วงพลิกไปพลิกมาบ้างนะครับ ไม่ได้แย่อะไร แต่ถ้ามันใส่กันเต็มที่กว่านี้ซะหน่อยตัวแมตช์น่าจะสนุกมากขึ้นเยอะ เชมัสเนี่ยได้โชว์สไตล์ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่านากามูระไม่ได้โชว์จุดเด่นของตัวเองสักเท่าไหร่ ตัวแมตช์ก็เลยดูเป็นการ show off ของเชมัสเป็นหลัก ตอนจบนะครับเชมัสใส่ Brogue Kick กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจากนั้นครับตัดภาพมาที่การประกาศทัวร์นาเมนต์สัปดาห์หน้าเอวานอีเวนนะครับจะเจอกับกุนเทอร์สัปดาห์หน้า และโซโลสโควาเนี่ยจะเจอกับชายหนุ่มปริศนา ตัดภาพมาคู่ ห้า ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion ชาร์ลอตแฟร์อเล็กซาบลิสเจอกับคาบุกิวอริเออร์ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าพอชาร์ลอตกับอเล็กซ่ามาเจอคาบุกิวอริเออร์ที่เคลื่อนไหวค่อนข้างรวดเร็วแล้วเนี่ย มันดูเหมือนว่าบางช่วงเนี่ยชาร์ลอตจะตามไม่ค่อยทันนะครับ อาจจะด้วยเพราะอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยทำให้ชาร์ลอตเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างช้า แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยมันสนุกมากขึ้น เพราะว่าพลังดีดจากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะครับ ตัวแมตช์มันก็เลยมีช่วงที่น่าตื่นเต้นเข้ามา ระหว่างแมตช์ครับไนอาแจ็คเข้ามาป่วน ตอนจบคาบุกิวอริเออร์ใส่ double team เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับไนอาแจ็คลาสลีเจนคาบุกิวอริเออร์ลุมกระทืบชาร์ลอตแฟร์และอเล็กซาบลิสจนอิโอสกายกับเรียริปลีย์เนี่ยขึ้นมาช่วยและประกาศเจอกันใน War Game สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกจอห์นซีนาได้เป็นแชมป์แกรนด์สแลมนะครับถือเข็มขัดครบทุกเส้น เหตุการณ์ที่ สอง ครับลูเซฟเชมัสเข้ารอบทัวร์นาเมนต์ เหตุการณ์ที่สามเบกกี้ลินตบสั่งสอนเม็กซี่ดูปรีไป เหตุการณ์ที่ สี่ ทีม ซี เอ็ม พังท้าเจอเดอะวิชั่นใน War Game และเหตุการณ์ที่ ห้า ครับทีมของเรียริปลีย์ท้าเจอไนอาแจ็คใน War Game สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจอห์นซีนาเจอกับโดมินิกมิสเตริโอจอห์นซีนาสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง The Last Time is Now Tournament เดเมียนพรีสต์เจอกับลูเซฟลูเซฟสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม ชิงแชมป์ World Women Champion สเตฟานีวาแคร์เจอกับราคิลโรดริเกสสเตฟานีวาแคร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ The Last Time is Now Tournament เชมัสเจอกับชินสเกะนากามูระเชมัสสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ ห้า ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion ชาร์ลอตแฟร์อเล็กซาบลิสเจอกับคาบุกิวอริเออร์คาบุกิวอริเออร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าผมค่อนข้างผิดหวังทุกคน เพราะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันค่อนข้างสนุกใช้ได้เลย แต่พอมาสัปดาห์นี้ครับแต่ละแมตช์มันไม่มีความสนุกอยู่ในนั้นน่ะคือถ้าแบบ SmackDown มีดากูนอฟเนี่ยใน Raw มันก็น่าจะต้องมี เจ ดี แมคโดนา เนื้อออกไหมแล้วพอสัปดาห์นี้มันไม่มีเรื่องของ Judgment Day เลย มันก็เลยกลายเป็นว่า เจ ดี McDonagh เนี่ยไม่ได้ปล้ำนะครับแมตช์ทุกแมตช์มันก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ ตอนแรกเนี่ยผมหวังว่าแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงอาจจะดีก็ได้นะครับเพราะยังไงอาสกะมันก็มีการเคลื่อนไหวในแมตช์ที่ดีอ่ะแต่ถึงแม้ยังไงก็ตามครับอาสกะจะเคลื่อนไหวดียังไง ก็ไม่สามารถทำให้ตัวแมตช์สนุกขึ้นมาได้มากนัก เพราะว่านักมวยปล้ำที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มที่สนุกสนานขนาดนั้น ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับ ตอนนี้จอห์นซีนาได้แชมป์อินเตอร์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องป้องกันแชมป์อินเตอร์ อาจจะในแมตช์สุดท้ายของตัวเอง หรือว่าใน Madison Square Garden หลังจากนี้นะครับ ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะเป็นการ spoil เล็ก ๆ หรือเปล่าว่าจอห์นซีนาเนี่ยจะต้องแพ้ในแมตช์ ต่อไปหรือว่าในแมตช์สุดท้ายของตัวเอง ซึ่งถ้าคนสุดท้ายที่จะเจอกับจอห์นซีนาเป็นกุนเทอร์จริงๆนะครับการที่กุนเทอร์จะชนะแล้วซีนาจะแพ้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าทำไมกุนเทอร์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะต้องกลับไปถือแชมป์อินเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับทั้งๆที่เจ้าตัวสามารถอยู่ในลีกของแชมป์โลกได้อย่างสบายๆนะครับในมุมนึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายแต่ด้วยการที่มีแชมป์มาเป็นเดิมพันครับมันก็อาจจะสร้างความตื่นเต้นได้บ้าง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ The Miz ครับหลังจากที่ The Miz เนี่ยเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ก็มีหลายคนที่จะมองว่าเฮ้ย The Miz เนี่ยอาจจะกลับมาเอาชนะจอห์นซีนาแล้วก็ถือแชมป์อินเตอร์ต่อไปหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า The Miz เนี่ยก็เป็นแชมป์อินเตอร์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เคยสามารถเอาชนะจอห์นซีนาใน WrestleMania ได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ในมุมมองของผมเนี่ย The Miz ก็ไม่น่าที่จะขึ้นมาเป็นตัวหลักในการ retire ของจอห์นซีนาแต่ถ้าถามผมผมก็คิดว่าทำไม The Miz ถึงไม่ได้เจอจอห์นซีนาเหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกว่า The Miz กับจอห์นซีนาเนี่ยก็เจอกันหลายครั้งหลายคราในเรื่องราวหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกันหนึ่งหนึ่งเจอกันแบบมีเมียมาด้วย เจอกันแบบแท็กทีมนู่นนี่นั่นนะครับก็เอาจริงๆรู้สึกว่า The Miz เองก็เป็นหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของจอห์นซีนาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในทัวร์อำลาครั้งนี้เลย ไม่แน่ครับในทัวร์นาเมนต์นี้ The Miz อาจจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์บ้างก็ได้นะครับ ส่วนในด้านของ War Game ฝั่งชายครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างพลิกล็อกสำหรับผมนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นฝั่งของโซโลมากกว่า เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันฟอร์มทีมกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงบิวที่จริงจังด้วย รวมทั้งยังมี Wyatt Sicks ครับที่อาจจะมาเป็นคู่ต่อสู้แบบทีมได้ แต่กลับกลายเป็นว่าใน War Game ครับมันเป็นการเอาแชมป์โลกมาตัดแปะใส่รวมๆกันไปเนื้อออกไหมสมาชิกไม่ครบก็ช่างแม่งความเป็นทีมช่างแม่งความสมเหตุสมผลช่างแม่งพวกแม่งขายได้เอาแม่งเข้าไปในกรงแล้วกันนะครับคือแน่นอนแหละว่า ไอ ซี เอ็ม พังเจอูโซโคดี้โรดเนี่ยมันน่าจะขายตั๋วได้ดีกว่าทางของโซโลอยู่แล้วนะครับทั้งดีกรีทั้งแชมป์ทั้งนู่นทั้งนี่มันเหมาะที่จะเป็นคู่เอกของ War Game จริงๆนั่นแหละ แต่เราก็รู้สึกว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้ามันสามารถปูเนื้อเรื่องให้มันแนบเนียนกว่านี้สักหน่อย เพราะว่าในมุมหนึ่งครับแน่นอนว่า ซี เอ็ม Punk เนี่ยมันมีเรื่องราวกับ The Vision ใช่ไหมแต่ว่า เอ่อโคดี้โรสเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องกับ The Vision แบบแบบเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่นึกออกไหมเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งมันอยู่คนละค่ายด้วย คือมันจะมีเนื้อเรื่องกันก็คือตอนที่มันจะไปเจอกันใน Crown Jewel นั่นแหละนะครับซึ่งโคดี้โรสอัดเซธโรลลินไปโคดี้โรสสู้กับเซธโรลลินนู่นนี่นั่นเนี่ยตอนนั้น The Vision ก็ไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มตัวนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวของเซธโรลลินกับโคดี้โรสสองคน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออการที่อยู่ดีๆโคดี้โรสแม่งขึ้นมาช่วย ซี เอ็ม พังครั้งเดียว แล้วแม่งก็โยนเข้าไปใน War Game เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสับสนพอสมควร ส่วนในด้านของเจอูโซครับอันนี้เราก็เข้าใจได้เพราะว่าเจอูโซมันก็มีปัญหากับ The Vision อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันยังดูมีความตัดแปะกันอยู่นิดหน่อยนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่า คนที่จะเข้าไปในกรงคนต่อไปเนี่ยคืออะไร ซึ่งถ้าถามผมนะเดามั่วๆนะครับอาจจะเป็นจอห์นซีนากับโรมันเลนที่จะต้องมาเจอกับ The Vision นะครับส่วนในด้านของ The Vision จะมีใครมาอีก สองคน เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนในด้านของฝั่งหญิงครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าโอเคทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามครับชาร์ลอตแฟลร์กับอเล็กซาบลิสเนี่ยมันปูเนื้อเรื่องกับคาบูกิวอริเออร์มานานแล้ว ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัวหลักมันคือคาบูกิวอริเออร์นะที่แม่งมีเรื่องกับชาร์ลอตแม่งมีเรื่องกับเลียริปลีย์อิโอสกายก่อนหน้านี้นะครับรวมทั้งไนอาแจ็คที่พาเพื่อนใหม่มาด้วยทางของอีโอสกายกับเลียริปลีย์เองเนี่ยก็โดนคาบุกิวอริเออร์เล่นงานไปก่อนหน้านี้จนหายไปเนื้อออกปะมันไม่แปลกเลยที่จะกลับมาแก้แค้นอะไรแบบนั้น คือผมไม่ได้ขัดใจกับคู่นี้เลยนะ แค่รู้สึกว่าเอ่อทำไมตัวหลักของ War Game เนี่ยมันกลายเป็นเลียริปลีย์อีกแล้ว นึกออกไหมเรารู้สึกว่าเออไอตัวชูเนื้อเรื่องตอนนี้มันเป็นชาร์ลอตแฟลร์กับอเล็กซาบลิสใช่ไหมคือมันก็ควรจะเป็น สองคนนี้เป็นคนประกาศ War Game หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันกลายเป็นเลียริปลีย์เนี่ยเข้ามาอัดอัดอัดแล้วก็ประกาศ War Game คือแน่นอนแหละว่ามันก็ไม่ได้ขัดข้องใจอะไรด้วย character ด้วย skill นู่นนี่นั่นนะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันถ้ามันเป็นชาร์ลอตหรือว่าอเล็กซ่าเนี่ยมันก็ดู มันก็จะดูแบบเออเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้ แต่ก็นะมันก็มีเนื้อเรื่องกันมาก่อนอ่ะเพราะงั้นก็หยวนๆกันไปได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเบกกี้ลินทุกคน คือ ผมคิดว่า ไม่แน่เบกกี้ลินมันอาจจะเสียแชมป์ก็ได้นะเว้ยคือแบบเสียแชมป์ให้แม็กซี่ดูปีเพราะว่ามันปูกันมายาวนานมากทุกคนเบกกี้ลินเนี่ยแพ้หลายครั้งนะครับแม็กซี่ไปฝึกพิเศษมา มันก็มีแนวโน้มที่ว่าเบกกี้เนี่ยจะเสียแชมป์ได้ รวมทั้งนางรับหน้าที่แบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่พูดตามตรงเนี่ยผมไม่โอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเบกกี้ลินจะเสียแชมป์ให้กับแม็กซี่คือแบบมันมีคนเยอะแยะเนื้อออกปะมึงเอาไปให้แม็กซี่ดูปีทำไมวะนักมวยปล้ำมากมายที่มีฝีมือและสามารถถือแชมป์เส้นนี้ได้อะเนื้อออกปะมึงเอามาให้แม็กซี่ถือแล้วแล้วยังไงต่อมึงต้องหาคนเก่งๆมาปล้ำประคองให้กับแม็กซี่อย่างเงี้ยคือแบบเจดก็คนหนึ่งแล้วนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเจดมันยังมีแบบท่าตัวเองที่สามารถใส่สวยๆได้นึกออกปะแต่แม็กซี่แม่งไม่มีอะไรอะนึกออกปะแม่งปล้ำไม่ได้ด้วยซ้ำจะให้ถือแชมป์ไปทำไมคือจะแบบเฮ้ยกลัวเบกกี้ลินเสียเครดิตที่จะแพ้ให้กับนักมวยปล้ำคนอื่นๆแบบ clean clean ก็ เลยเอามาสู้กับแม็กซี่ดูปี คือเครดิตแม่งเสียตั้งแต่มึงเอาเบกกี้ลินมาสู้กับแม็กซี่ดูปีแล้ว แมตช์แม่งเหี้ยหมด แมตช์แม่งไม่สนุกจบทุเรศตลอด เขาเอาบ้างล่ะ เอาเข็มขัดตีบ้างล่ะ กูเหลือจะเชื่อ คือเบกกี้ลินเนี่ยนะจำเป็นจะต้องเอาเข็มขัดตีแม็กซี่ดูปี ไอการเขาเอาเนี่ยกูเห็นชัดเจนอย่างอย่างมากว่ากรรมการแม่งนับรัวเกินเหตุอะเราก็รู้สึกว่าแบบมึงไม่เหลือใครแล้ววะแม่งแม่งไม่เหลือเครดิตอะไรให้กับเบกกี้ลินแล้วอะคือผมไม่ได้ชอบเบกกี้ลินขนาดนั้นนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยนางก็ไม่ได้ปล้ำเก่งอะไรเบอร์นั้น แต่นางก็มีมูลค่าพอสมควรนึกออกปะเรามองว่า value ของนางอ่ะค่อนข้างสูง ดังนั้นมันก็ควรอยู่ใน spot ที่ดีเว้ย แต่เอามาเจอกับแม็กซี่ดูปีคือมันไม่มี value อะไรอ่ะนึกออกปะแม็กซี่ดูปีมึงแค่เอาท่าของโอทิสมาใช้เฉยๆ คือกระโดดถีบได้ทุ่มได้นิดหน่อยใช้ไอ้ท่าหนอนกระโดดทิ้งศอกอะไรของแม่งอ่ะคือเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าแม็กซี่ดูปีแม่งน่าสนใจเลยนึกออกปะเราแค่มองว่าแม็กซี่ดูปีแม่งเป็นเหมือนดีว่าสมัยก่อนด้วยซ้ำคือมึงไม่ต้องคือมึงไม่ได้ปล้ำเก่งอะแต่ว่ามึงสวยไงมึงผมบลอนด์มึงมีหุ่นที่เซ็กซี่อะไรเงี้ยแม่งมีแค่นั้น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเหี้ยคนเยอะแยะมึงจะเอาแม็กซี่ดูปีมาอยู่ตรงนี้ทำไมนะครับเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมองว่า wwe มันมีแววที่จะกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วทุกคนเหมือนกับว่า Triple H แม่งหมดไอเดียแล้วเหมือนกันอะนึกออกปะถ้าจะทำเรื่องราวแบบเดิมมันก็น่าจะมีความซ้ำซาก ซึ่งพอจะเปลี่ยนรสชาติของมันเราก็จะเห็นอะไรแบบนี้แหละนะครับ เฮ้ยหรือว่าทุกคน วินส์แม็กแมนแม่งยังอยู่วะนึกออกปะคือแบบมึงไล่ออกกันหน้าฉากอะทำข่าวแบบเฮ้ยไม่ได้ทำงานด้วยกันนะวินส์แม่งจะเข้ามาดูต้องซื้อตั๋ว แต่จริงๆแล้ววินแม่ง work from home ไงนึกออกปะเปิดไลน์คุย Discord ดีซาร์ Triple H แม่งอยู่แค่หน้าฉากไง แล้วตอนไหนแบบมีสื่อมาเนี่ยแม่งก็ส่งรหัสมอสให้กันตึ๊ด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 เฮ้ยเป็นไปได้นึกออก เพอเจอใช่ไหมแต่เรามองว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของ wwe อ่ะมันไม่ได้ดีเหมือนในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนทุกคน เนื้อเรื่องของแชมป์โลกเนี่ยมัน drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื้อเรื่องที่น่าสนใจที่แบบเป็นเนื้อเรื่องยาวๆของแชมป์โลกเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย แต่ในอีกมุมนึงครับก็ต้องบอกว่ามันก็น่าเห็นใจอยู่ เพราะว่าแผนที่วางไว้เนี่ยมันถูกขัดไปหมดเลย มันถูกยกเลิกไปหมดนะครับจากการทัวร์ของจอห์นซีนาและความชิบหายที่เดอะล็อกโยนมาให้เซธโรลลินที่ได้แชมป์โลกไปถูกวางให้เจอกับโรมันเรนในเรสเซิลมาเนียก็เสือกมาเจ็บอีกทำให้เจอูโซต้องโผล่มาชิงแชมป์ให้พวกเราด่าอีกรอบหนึ่งนะครับเจคอบฟาทูที่ถูกวางไว้ให้มีเรื่องราวกับโคดี้โรดแม่งก็ฟันหลุดอีกไอ้เหี้ยเลยต้องเอาดูไม่ไทยเนี่ยมาชิงแชมป์แก้ขัดไปก่อนถีบหน้ากรรมการแก้เขินไป เรามองว่าถ้าทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีเนี่ย The Vision ที่มีเซธโรลลินเป็นหัวหน้าอาจจะเข้าไปใน War Game นะครับเพื่อเจอกับโรมันเรนและซีเอ็มพังอะไรแบบนั้น เพื่อลากเรื่องราวเนี่ยให้มันยาวต่อไปถึง WrestleMania ซึ่งถ้ามองกันในมุมนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามัน ถ้าเซธโรลลินมันยังอยู่อะเนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจใช้ได้นะ เพราะก่อนที่เซธโรลลินจะเจ็บเนี่ยโรมันเรนที่แพ้บรอนสันรีดไปก็พูดว่าเขาเนี่ยต้องการอำนาจกลับคืนมา เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่จุดสูงสุดอีกครั้งนะครับ เจ้าตัวก็คงมองเรื่องของการเป็นแชมป์นี่แหละ แต่พอเซธโรลลินเจ็บโรมันเรนแม่งก็นอนอยู่บ้านเลยเนื้อออกปะเพราะผมคิดว่าโรมันเรนอาจจะไม่ได้ถูกวางให้เจอกับ ซี เอ็ม พังเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า ซี เอ็ม พังมันเพิ่งได้แชมป์มา จะมาเสียให้กับโรมันเรนเร็วๆมันมันก็น่าจะไม่ดีนะครับ มันก็เลยวุ่นๆกันไปหมด ตัวแผนตัวเนื้อเรื่องออกมาช่วงนี้มันก็จะดูมีความแบบอะไรของมึงวะพอสมควร ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ในแง่ของเนื้อเรื่อง แต่แบบผมรู้สึกว่ามึงทำแมตช์ให้มันสนุกหน่อยเดี๋ยววะ คือแบบคนเก่งๆเยอะแยะ นักมวยปล้ำมีฝีมือเต็มค่ายเดินยัวเยียยัวเยียมึงมึงให้มันปล้ำสนุกสนุกหน่อยไม่ได้วะ เนื้อเรื่องเหี้ยเนี่ยอย่างน้อยกูก็ขอแมตช์ดีๆหน่อย มันก็จะได้มีอะไรให้กูดูบ้าง มึงเอาเจดีแมคโดนาถือแชมป์อินเตอร์ไปเลยไอ้เหี้ย Open Challenge มึง Open Challenge แม่งสองสองค่ายเลยช่างแม่งทำแมตช์ออกมาสนุกสนุกหน่อยอ่ะมันก็จะมีอะไรให้พูดถึงบ้าง นี่เนื้อเรื่องก็เหี้ยแมตช์ก็เหี้ยอีกเสียเวลาดูชิบหาย <laughs> โมโหเฉย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ